สวัสดีครับครับก่อนอ่ะสบายดี พ่อพี่น้อง เอาครับ อ่ะดึงลงเลย
อ่าดึงบ่
แม่น
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
บ่ได้เนาะ
อ่าสรุปอยู่ จะต้องกองลงมาก่อนถึงตัด
แม่นเนาะ
เออไปเหยียบเลย ไปสิบ่ ดึงเด้อ
ตัดให้สร้างเพิ่นเฮ็ดมาบ่
ตัดได้บ่ หมดแล้วยัง นั่นก่อน
แต่ก็จับโต๊ะ
นี่มาครับครับเครื่องเดียวนั่นนี่ เครื่องนี่ ซอยสาวแต๋วก่อน <laughs> จับกล้องสองอันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ หามน้ำพี่น้องเอ้ย ลุยเลยสาวแต๋วพาลุย แม่น
ลุยดงลุยป่าหมด
<laughs> โอ้มีอย่างไรพี่น้องเนาะมีแต่ ร้อย ให้สร้างเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม มันคิดน้ำใจเล็กหน่อยเด้แบ่งปัน
แม่น แบะมาทางถามสร้างมันจะคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิคู่กันหรือบ่
อืมแค่มันเหลือกับทั้งนี้ก็ได้เด้อ
แม่น ทันเดือแล้วแม่
<laughs> แค่ว่ามันเหลือทั้งนี้ก็ได้โอ้มันเตะสร้างไงเนาะ
โอ้ยให้ลองมึงดู
อ่า
เนาะ เอ็มร้อยห้าสิบกินแล้ว กินแล้วเต็มร้อย พลังอ่ะสั่งอ่ะ
อ่าขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อ
อ่า
โดยโดยโดย เอาเลย แล้วก็สั่งอ่ะ
อืม
สั่งผู้สั่งมีคนนี่ห้าคนบ่หรือว่าไง
อ่าบ่
อ่าขอบใจขอบใจ
โดยโดย
อืม
แบะมาทาง
อืม
พี่น้องเนาะอ่ะสั่ง เอ็มร้อย
บ่เย็นบ่ได้ได้มันมันมัน
บ่เย็นมันได ว่ามัน
อ่าหึงเลยเด้
อากาศเย็นเลย
อากาศเย็นแต่ซ้ำนี่ก็พอเลยติ
กินก่อนเด้อ
เออ
เฮ้ย
พอแล้วบ่
พี่น้องเนาะ
ก็ได้สองโต
ป้อเฮ็ดหยังสาวแต๋ว
ฮะ
ก็ได้สองโต
นี่นะ ฮะ
หาก็ได้สองตัวแล้ว
เออพอตัดมันไปตัดกันเลย
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดหางหางม้านะ
แม่นบ่
อืม มีแต่เครือมันเนี่ยเครือกับเครือน้ำกับน้ำ
เนาะ ดีแล้วบ่แม่นคือว่าตุ้มแย
อืม
<laughs> อ่ะพี่น้องเนาะ ครับทักทายสบายดีอีกเทื่อเพื่อนพี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสียงนาอีกแล้วพี่น้องเนาะ
แม่น ระวังเด้อระวังเด้อระวัง ตึ้มมันมันบ่ฮักครับ อ่าอันตนางบ่
ฝากเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามากะให้ทั้งบ่าวเสียงนาและสาวแต๋ว ตัดไม้มานี่ เฮ็ดมาหาได้สองโตว เหมือนม้าอันขี่เด้อพี่น้องเด้อม้าอันสิเฮ็ดก่อเฮือน
มาขึ้นก่อก่อเฮือน
แม่นขึ้นก่อเฮือนพี่น้องเอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เคยจำสเตล
อืม เนาะ ลงอยู่บ่น่ะ
อืมผ้าเจ้าก็เอาผ้ามาดวงเดียวนะผ้ามีดวงเดียวนะบ่นะ เออพูดจังว่าเรามีแค่ดวงเดียว
อืม อืม
พี่น้องเลยนะ
อืม
คือขางซ้ายว่าซั่น
ได้บ่มันอยากคาเครือเนาะสาวแต่เนาะ
อืม
มันสิลงอยู่บ่นี่
ลงลง ดึงเอา
ฮะ ดึงเอา อ่ะบ่ครับ
หือ
เจ้าเซียนบ่
มา ได้บ่
ได้อยู่ เดี๋ยวเนาะ
พยายามแต่
ดึงซอยสาวแตวนะ
พยายามแต่มันขึ้นนะ
อันดึงมันขาดอันนั้นดึงมันสาวแตวแล้วมันขาดเลย
ขาดแล้วบ่
แม่น
มันบ่ขาดดึงไว้
สาวแตวมาให้บ่คำดึงให้
ตัดมันขาดได้
อืม มันบ่ขาดบ่คำดึงบ่ได้เด้
ดึงบ่ได้แล้ว
<laughs>
เนาะมีแต่เครือนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ๋อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะสบายดีแม่น เออสาวแตว
ได้ ลองมันสัตว์มาสิเด้อ โอ้ยเสือน้ำหนานี่เบิ่งๆมา ตัดออกก่อน
สกปรกป่ะ
ฮะบ่เป็นหยังอ่ะลองเบิ่งบ่คำ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มันเป็นหยัง
<laughs>
อิหยังอันนี้ ของไผอันนี้ ไปเตียว
บ่ได้แล้วขอทิ่มแล้ว
เนาะ
เนาะเนาะ ได้บ่เอ้าเอ้า ทางตีนได้บ่คำเอ้ย
ระวังเด้อ
แม่น
ตีน
บางผ้าแล้วผมได้ผ้าแล้วเอามาก่อน
แยม แยม
แม่นเหยียบผ้าใต้ผ้าเลย
เหยียบเลย
ผ้าแล้วก็เข้าซ้ำเนาะ
ยอดแห้งดิ เพิ่นจะเอาจักโตก็ สองบ่ ฮะ
สี่
สี่ วานนี้ได้ได้สองอันเนาะ
อืม
วันนี้เจ้าเจ้าก็เป็นคนตัดกันบ่แต่เมื่อวานนี้ก็
โอ้พอไปตัด พอไปตัด
พ่อไปตัด
อ่า
อืม
เพิ่นเย็นจำมับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะ
แล้วก็ประมาณสองอันสองอันแล้วก็
แม่น
ยังอีกหกอัน
มีอยู่ทุกอันบ่
นะ ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ได้บ่ได้บ่
น้ำน้ำน้ำ
อ๋อยังมาก่อนเจ้า
น้ำเด้อเด้อเด้อ
<laughs> โอ้ พี่น้อยเนาะอึ๊บ
เฮาก็ค่อยซิดออกแล้วมันบ่ดึงนี้
อืม โอ้
เอาผ้ามา
เอา ผ้าผ้า
อ่า
อืม
มันก็ได้อันหนึงยังบ่ทันลงซ้ำนี่น่ะ
ตัดเครือตัดเครือ พี่น้องเนาะเครือลายแห้งดี
แปลงฟาดใส่โอ้ย
พัด
ให้มุกตัวคักพี่น้องเนาะ
เรื่องนะ
ที่จะคือ
ได้บ่ได้บ่
ไม่ได้นะ
อะ สเตลสเตล อ่ะเจ้ามาจับกล้องเดี๋ยวค่อยจะไปดึงกระเป๋าคำ
อืม
เนี่ย ได้บ่เอาเดี๋ยวจับได้บ่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อืมอ่ะพี่น้อง อันนี้ว่าสิมาให้ลูกเจ้าไปหอยไว้ก่อน
อืม
นะพี่น้องเนาะเอาค่อยไปดึงกระเป๋าคำก่อนอ่ะสบายดี พี่น้อง เอาบ่ครับ อ่ะดึงลงเลย
อ่าดึงบ่
นี่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
ไม่ได้เนาะ
อ่าไปรถอยู่ จะต้องกองลงมาก่อนถึงจับหน่อย
แน่เนาะ
เออไปเหยียบเลย ไปสิบ่ หนึ่งเด้อ
ตัดให้สร้างเพิ่นเฮ็ดมาบ่
แม่
โอ้
ตัดได้บ่ล่ะ
หมดแล้วนี่ นั่นก่อน
แกก็จับโต๊ะ
ลองกับพวกเนาะ นี่มาคำครับเครื่องเดียวนั่นนี่เครื่อง
อ่า
เออ ไปบ่เออนั่น
เนาะ
นั่นแหละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แล้ว
เอาละ
ฮักเลย
นะ
มามา
โอ้โห สบายดีเด้อสองหนุ่มโล
เออสบายดีพี่น้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีเนาะ
ตัดไม้เฮ็ดหยังอันนี้
มาคนว่า
เฮ็ดมา
มาไว้ขี่กัน
แม่น มาขี่พอได้ขี่มาบ้านเฮานะ
คอยขี่เมื่อบ้าน บ่สาวแตว
มา
อัน
พอได้ขี่มาไปซื้อของให้สาวแต๋ว
ขี่รถจักร ขี่รถจักรเพิ่นบ่มีเงินใช้น้ำมันบ่
พี่น้องเอ้ย
แม่น
ขี่ม้าตัดไม้เฮ็ดม้าข้อยก็หาก็ได้ยินแล้ว ปกติเพิ่นเรียกเอามาเพิ่นก็ตัดเอา
อ๋อหมูแดงครบจักนี่
เอา
เนาะ
เออหากสิมีบ่แดงแหน่แบบนี้เนาะ
เฮ็ดนำ คือสิมียานางเนาะนี่เนาะมีบ่บ่
มีอยู่
อืม
โอ้ยข่อยตกใจเบิดเนาะ
เด้อเด้อเด้อ
น้ำโพ
ป้าสบายดีสาวแตว
เลยสบายดี
จับสองมือเลยพี่น้องเอ้ย เอา
ลง
เอาลายอันบ่ใหม่สาวแตว
เอาอะไรอีกจ๊ะ
ยังอีกหกอัน
นี่คือกัน
หาหาก็ได้อันลำเดียวเนาะ
สิไปหาอยู่ในพู้นแล้ว
มามาสาวแต๋วขอบใจหลายๆ
ให้คุณบ่
โอ้สาวแตวเป็น
เลย
เดี๋ยวยันสาวแต๋วเราเมื่อยมือก่อน เนาะจับสองมือเราเมื่อยเด้
สาวแตวเป็น YouTube แล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเข้าในนี่ก่อนก็ได้
มา
ฮะป้านี่กันบ่
เลย
แล้วจังกาดหัวแล้วก็บอน
แม่น
เข้าในก่อน
บอนเข้าไปโลดเนาะบ่ต้องโค้งโค้ง
ป้าข้างในเลยป่ะ
แม่น
ได้ป่ะ
โอ้เขาเจ้าโค้งมันไกลเด้เนาะ
ได้ เลย
เงินว่าตะนางจะเอาเด้อยับเด้อยับเด้อพี่น้องเด้อ
เออค่ะ
ได้เยอะ
จ้า
เจ้าถ้าหับเด้อผู้อยู่ในได้บ่
อืม
ได้เยอะ
ได้บ่
ไหนบ่
ว่าแต่ที่ได้เนาะ
อ่า
แต่กับจังอันนี้
อ๋อมันอยู่แต่งเราได้พักละลายครับ <laughs> พักเรากำลังงาม
นักเด้ ย่างไปแล้วเออ
ใหญ่หกอัน
เด้อขอป้าเลยเด้อ
นี่หกอัน
หนึ่งสองสามปุ๊บปุ๊บ
สิไปหาอยู่ไหนคนนะ
มันนักเหรออยู่
หาหาอยู่ไหนคุณบ่บัดนี่
เลย
อืม
อย่างเนาะ มันนี่สาวแตวพาลุยลุยเข้าป่ามานี่โอ้หาตัดไม้เฮ็ดมา พี่น้องเอ้ย หาไม้มาเฮ็ดมาเนาะพี่น้องเนาะ ไปบางทีไป
ไม่ก็อยากเบิดเนาะแต่เนาะเดี๋ยว ไม่ลำน้อยลำหยัง นี่เพิ่นเอาไปเฮ็ดชาน
แม่น
มวยนั่นดินนั่นประตูผาที่เขาท่องหมดนี่ ฮะ เออคือดินแล้วเนาะ ธุรกิจมืดแล้วอยู่ที่
โอ้ตัวไม่ตัดเบิดเลย
บัดจะได้สเตลเบิ่ง เนาะ
<laughs> สาวแตวพากับป้าพี่น้องหาไม้เนาะหาไม้มาตัดมาเฮ็ด อันนั้น
ตัวนี้เนี่ยได้บ่
นี่ไหนจักตัวนี้สแตว
มา มา
อ่ะสแตวอันนี้ค่อยถือมาเลยเจ้าถือนี่
อืม
เพราะว่ามาไว้ให้ลูกเจ้า
เลย
บ่มีระเบิดบ่สเตล
คือสิบ่มี
ฮะ
คือสิบ่มี
พี่น้องเนาะ
บ่มีบ่
ซื้อ
บ่ข้างเช่นเหยียบระเบิด
อันวุ้นพี่น้องเอาฝากลูกเพิ่น ว่าสิให้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็มาตัดไม้พี่น้องเอ้ย ทำตำก็ได้บ่ทำไหม
เดี๋ยวกัน โอ้ใหญ่จังเด้อ
อืม
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
ง่ายแต่บ่ได้เนาะ
ใหญ่เลยเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดได้อยู่
บักใหญ่อยู่พุ่นอยู่เนาะลูก
ได้อยู่เนาะ
สบายดีเด้อเนาะ
อืม
เลยเลยสบายดีเนาะ
สาวแตว
สบายดีเด้อ
ขุดแทบบ่คำนะ
ฮะ
ได้อยู่บ่
ได้อยู่
ไปหาตัวอื่นบ่
อืมคือขุดแท้
หาอื่นบ่
บ่มีบ่แถว
ตอนนั้นมันเครือเนาะ
เด้อ
แถวพุ่นเนี่ยแถวบ่คำแถว
อ๋อมีหดวายอยู่เนาะ
อืม
หาเบิ่งหลายๆอยู่
โอเค
ไป ไปเบิ่งอยู่เนาะ
มาพี่
อืม
ให้สเตลเพิ่นพาทัวร์
แม่น
พาทัวร์ล
อืม
<laughs>
งทั่วป่ามึนทางเสาแตวเพิ่น
หมุนป่าหมุนลงพี่
พอทางก็มาทางนี้
ไม่อยากว่าแต่พี่น้องเพราะว่า
เทื่อแรกได้ได้ลงมาทางลุม
อืม ดินหน้าประตูหาที่ของเขาท้องเพิ่น
จำได้ว่าเสร็จนี่ตอนนั้น มาตูนมากับสาวแตวว่าสาวแตว
เลย
อันมาขนน้ำเนาะ
เลย
เอาตักน้ำอยู่ในหนองตัวนี้แหละ
ตั้งน้ำไม่ใช่ป่ะ
นี่ก็
คุณได้อยู่บ่ไม่รู้เขาเล่นน่ะเห็นบ่ ตัดไม่ดูเขาเลย
อืม
นี่นะอะไรไปจักตัวนี้บ่มันมาเพิ่นบ่
แต่แต่
ขึ้นมา
นี่สเตล
แล้วเป็นว่าเราบ่เว้ากัน
ไม่ไม่
โอ้นี่นี่นี่ต้นนั้นด้วย อันนี้ต้นหมันยังนะ
อืมตัดต้นไผ่เขาได้เนาะ
โอ้หมกไฟบ่เอาได้หมกไฟเนาะ
นี่นะต้นนี้ ต้นยังถึงแม่น
เดิน
ไม่ว่าเขาไม่ไม่ติ้วเองนี่
ไผ
เห็นเนาะ
เออมันเจียว
ไม่ยัง ไม่ยังสเตล
เปื่อยเปื่อย
โมโหแข็งอยู่
ไม่เปื่อยยังมีน้ำ
อ๋อเปื่อย
ไม่ติ้วมั้งเหรอ
ต้นนี้แต่
โมโห
เอาเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นบ่ว่าแล้ววะ ไม่น้อยสิเนาะ
เจ้าของนาคนบอกบ่
ได้อยู่ว่าเดี๋ยว
เฮ้ยทางในเพิ่นก็มีนะ
มีหลายเนาะพวกพวก
เออ
เออนี่ก็ได้อยู่
ได้เนาะ
อืม ได้ก็สิตัดเลยเด้อนี่
เลย
ครึ่งเลยเด้อ
ไม่เขาบ่
ผมขึ้น หาตัดหาไฟพวก
อ๋อคือสิได้อยู่
นี่
ได้เลย
กบ
ตึดเลยเด้อ
ได้บ่บ่ได้นะแต่ครับ
ฮะ
แต่ว่าไปหาผมให้ไฟพวกจักตัว ตัวเขาตัดเอานะแต่บุญนะนี่นะ หลายอยู่
เนี่ยมันหักเนาะ
บ่ฮักบ่ฮักมันหลายอัน บ่ฮักดอก
เราว่า <laughs>
เอา
ผมมาหาบ่เห็นเองเนาะ
เอาบ่ นะตัวนั้น
เป็นถึงเลยก็
มันแข็งตัวนั้นไผใหม่
เป็นว่า
น่าบอกคำนั้นได้จากตัวนั้นก็เอาแล้วเพียงนะ
นี่บ่
อืม บ่ได้บ่
อืมมันกกมันกัน
พูดได้จากปุ๊
นี่ตัวนั้นก็ได้อีกกันแต่
อืม
มันห่าวมันตายเลยดิ
เออเออแม่นแล้ว
ได้ได้ได้
ใช่ไงเติบอยู่ ถูกเป็นตัดไว้แล้ว
เอาไปนะ
ฮะ
มาเอางานเขาได้เนาะ
อ่าได้อีกกันตัวนี้ไง
เอาเอา
หนาวใช่ไหม
เอาตัวนี้บ่
ต้องเป็นแผลเลย
นี่โอ้แข็งนะตัวนี้ไผใหม่ครับ
ว่าเขาต้องแก่ขึ้น
ต้องได้แบกเฮ้ยเนาะ ต้องตอนแบกก็ต้องนั่นนะพี่น้อง เราส้มไปเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ หาต้นไม้บุกเบิกมานี่
นี่บอกครับ
บุกป่า
ต่อแต่พามาบุกป่ามัน
<laughs> มานี่สาวแตวบุกป่าพี่น้องเลย
อ๋อเฮือนคนนี้บ่สแต่อยู่ดีกันอืม
นี่เด้อนี่เด้อ
ถูกเนาะ
แอน ไหนว่าเราแข่งจักนี่เนาะ
โอเคนะโอเคโอเค
บอกผมว่าครับ
แข่งบ่
อืม อาตะกี้เคยไปหาตัดไม้ลงเตาอยู่เลยพี่น้อง
พี่น้องไง แม่นบ่ โอ้เนาะหมอคำเป็น
มีแต่เมื่อสิเลย
ชีวิตเป็นพี่น้องไง แค่ตัดไม้ลงเตา
ยังบ่ทันตายก็บอกครับ
แม่น
แม่นมันมันลวกให้ลวกสินะ
ไปด้วยไปด้วย แต่ ให้บ่นาทีเจ้ามาตั้งงานตอนนั้นกับบัตรนะ
ขอให้เด้อไม่เด้อดื่มขอเจ้าที่เพิ่นครับ <laughs> เอามาลงมาทางนี้ลงมาทางนี้บ่
อยู่นี่บ่ เด้อเด้อยับเด้อ หมอพุ่น
อีน่ามาขายอันนี้เป็ดอันเป็ดปลาเนาะเอาอยู่นี่บ่ หนองนี่บ่
นะคะ
เออว่าหนองขี่มาหนองอยู่นี่แหละ ได้สี่ตัวใช่ไหมเนาะ อ๋อปลาน้ำไม่ลายก็ลายเพียงเนาะ
งาน้อยไล่บุบลง
ระวังนะบ่คำเอ้ย เอาจักอันน่ะบ่คำ
สามบ่
ได้ได้อันหนึ่ง
ได้หนึ่ง
สอง
อีกอีกห้าแล้ววะ เราหกอันมันเนาะสเตล
ยังหกพัน
ยังหกอันหรือว่ายังหกลำบ่
เลย
ยังหกไม้บ่หรือว่า เอาได้ลำนึง
บอกคำเอาตัดวันนี้ดูบอก
ก็ได้
ตัดไว้บ่นั่นนะครับ
ก่อนที่ชื่อเออบ่นี่นี่
เออตัดหันละ
นี่
เออบ่นั่นเลย
มันบ่สั่นบ่
อันนั้น
พอดีเนาะ
อืม
หันตัดนี่พอตัดนี่เลย
อืม
มันคดอีกคือเก่าได้
ฮะ
อืม
อ่ะบ่ครับบึกเจ้า อืม
ถ้าตาว่าตาจับ
เนาะเนาะว่าไรเด้จักจะติ่งเราเนาะ
ไม่กอก
แม่น ที่ว่าบ่ไรเด้บ่ไรเบิ่งอยู่บ่นี่เนาะ
เนาะเด้ว่าไรเอ้ย
<laughs>
แต่แฟนเขาเดียวได้นะ
เจ้าจักบ่ไรเด้เนาะ บ่ไรเพิ่นยังบ่ลงมาแต่เหนือพี่น้องเอ้ยเพิ่นขึ้นแต่เซโปน
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ยังเดี๋ยวจะอันบัตรนะ
ที่ร้านให้จ้ะ
ตัดเอาตัวนั้นก็ได้
หือ
นั่นจังอันสเตลบัดนี่ อันนี้คู่หนึงแล้ว ยังอีกสองคู่อะ
อืม ตัดเอาตัวเขาเจ้าอันนั้นก็ได้
ใช่
ตุ้มตัวเรือ
ตัวเฮาว่าเมื่อกี้บ่
เลย
ได้อีกแล้วนี่จ้ะ ไปตัดไปต้นแบบ
ให้เอาตัวนั้นบ่ บ่เป็นหยังบ่
เอามาครับ พี่น้องเอ้ยสู้ๆเนาะ เป็นกำลังใจให้ทางหมอคำเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
ได้ ให้เจ้า
ในสาวแต๋วพามาบุกมาเบิกพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่แล้ว ขึ้นกัน
อืม
บุกไม้บุกป่าแห้งดีพี่น้อง
มันก็บ่ได้นะคือว่า
เอาสองอันเนาะวิธีจะต้องอยู่เอาพวกใหญ่ อันนี้บ่
นี่บ่
เพราะว่าคือที่น้อยต้องบังคับได้อยู่
มันใช่อยู่มันหลายอัน
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่กัน ตึมเลยอ่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
แกเลยก็ได้
แกไปเลยบ่
เลย
แกไปยังไง
แกไปเลย
ไปเหรอ
ได้บ่
ได้ปะ
ได้บ่
ได้
ไม่ก็แกไปเลย
ได้ปะสเตล
คนละอัน
ได้
ออกไป
อืม
เอาไปเอาไป
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
ฮะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแข่งขนาดพี่น้องระวังเตะต่อล่มเด้อ
อืม
อืม ฮ้อนเนาะแต่เนาะแบบนี้เนาะ ช่วงนี้คือว่าหนาวๆนี่ บัด
เนาะ
เยอะมากเลยบัด
ไปเลิกกันเลย
ไม่เคยแบกเบื้องเลย
เอาเลยก็ได้
ทางไหนก็ได้ บ่ได้เลยบ่ครับมีแต่เป็นนั่นเลย ทางซ้าย คณะทางซ้ายอย่างเดียวคือว่าท่านผ้าในทางขวา เป็นแบกในทางซ้าย อืม
หาจับกล้องเนาะ
อืม ว่าสิหาว่าสเตลพาจับกล้องพี่น้องเลย
ได้แต่ยางกำลังแบบนี้
แม่น
ไม่ต้องเลย
เบิดเอาใส่นั่นบ่
เอาเบิ่งจะโจะกล้องก่อนพี่น้องเอ้ยซอยสาวแต๋วก่อน
จับ
จับกล้องสองอันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะห้ามน้ำพี่น้องเอ้ย
ลุยบ่นะ
ลุยเลยสาวแต๋วพาลุย
แต่ฟ้าลุยเหมือนเนาะ
แม่น
ลุยตรงลุยป่ามึง
<laughs> คลิปนี้ รับส้มไปน้ำกันพี่น้องส้มยาวๆเลยคลิปนี้พี่น้องเลย จับสองอันเลยพี่น้องเนาะ กำคันเดียวสเตล กำคันเดียวกำคันเดียว ตีคันเดียวเนี่ย
ไหนมาไหนเนาะ
ตัดภาพมาวันนี้เนาะ
ฮะ
อยู่ที่บ้านเพื่อนชาวเตล
เมื่อว่าสแตนเมื่อว่า
เมื่อไหนเนาะ อ่ะพี่น้องสร้างมันจะคนก่อนเบิ่ง ชื่อเอ็มร้อย มาพี่น้องเนาะเดอะทาง นะ คนสี่ห้าคนเนาะ เอาเอาเรื่องเอาก่อน
ไป
พี่น้องเนาะเรามามากับเบาคำพี่น้องไงมานำทาง
อืม
เพราะว่าได้ถามเพิ่นว่าสร้างจะคนวะ บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยแต่ชื่อ
ฝากของต้นเล็กๆน้อยๆเนาะ
แมน ของฝากของต้อนเล็กๆน้อยๆ เอ็มร้อยพี่น้องเนาะซื้อ
ร้อยเท่าไหร่
จำนวน
ร้อยห้าสิบเดี๋ยวจะซื้อจักพัน
แมน เอ็มร้อยห้าสิบเขาเคยซื้อหกสิบเจ็ดสิบพุ่นเด้
บ่ขวดหนึ่งอะไร
ขวดหนึ่งฮะ
เอ็มขวดหนึ่งนี่เอ็มร้อยห้าสิบ
แมน
แต่จะซื้อดิ
เคยซื้อเคยซื้อบ่
สิบพัน
สิบพันเนาะ
ใช่ไหมขวดหนึ่ง
ครับมันกันแล้วเจ้ากันนะ
โอเคพี่น้องเนาะ
พี่น้องอยู่ในบ่อรถพี่น้อง
เป็นแป๊บนึงเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆ โอ้มีอย่างไรพี่น้องเนาะมีแต่ ร้อย ให้สร้างเพิ่นพี่น้องเลย
อืม มันคิดน้ำใจเล็กหน่อยเด้แบ่งปัน
แม่น แบะมาทางถามสร้างมันจะคนเนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าสิคู่กันหรือบ่
อืมแค่มันเหลือกับทั้งนี้ก็ได้เด้อ
แม่น ทันเดือแล้ว
<laughs> แค่ว่ามันเหลือทั้งนี้ก็ได้โอ้มันแตกก็คือหอมตรวจด้วยใช่
ยังยังบ่แต่งเนาะ
ยังอยู่บ่
เนาะ ของฝากของต้อนมาต้อนสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องไอ้สร้างเพิ่นบุกเบิก
สู้กำลังเลย
แม่นสู้กำลัง
สร้างกินอยู่บ่สร้างนี่เนาะ
โอ้ยให้ลองมึงดู
อ่า
เนาะ เอ็มร้อยห้าสิบ
เป็นกินบ่เนาะ
กินแล้ว กินแล้วเต็มร้อย ฝรั่งอ่ะสั่งอ่ะ
อ่าขอบคุณขอบใจหลายๆ
เนาะ
อ่า
เด้อ
โดยโดยโดย เอาเลย แล้วก็สั่งอ่ะ
อืม
สร้างผู้สร้างไม่คนนี่หาคนบ่หรือว่าไง
หาบ่
อ่าขอบใจขอบใจ
โดยโดย
อืม
แบะมาทาง
แม่น
เนาะเนาะอ่ะสั่ง เอ็มร้อย
บ่เย็นปานใดได้มันมันมัน
บ่เย็นมันเลย ว่ามัน
อ่าหึงเด้อเด้
เกิดมาแล้ว
อากาศเย็นเลย
อากาศเย็นนะซั่นนี่ก็พอเลยติ
กินร้อนเนี่ย
เออ
เฮ้ย
พอแล้วบ่
ยังอีกคนนึง
ยังอีกผู้หนึง
แม่น เราใส่
ผู้หนึงอยู่ไส
เราก็อยู่พี่เนาะ
โอ้ลี่อยู่พี่เนาะ
แม่นดีอยู่พี่
เออมือที่อยู่ห้องไผห้องมันแบบนี้เลย
นะ พอสร้างนะเอาร้อยมา
แบ่งแบ่งหน้าที่กันเนาะ อ่าเฮ็ดทั้งนั้นแน่ทั้งนี้แน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เลยเลยเลย เนาะ อีกอันหนึ่งโอ้
อืมนี่
สาวแตว
มีสร้างแต๋วบ่นี่
แม่น สาวแตวเฮาก็บุกเบิกแห้งดีมัน
อืม
โอ้เติมพลังให้สาวแตวเฮากันพี่น้องเนาะ
คนละครึ่งวะ
ฮะ
คนละครึ่งวะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ยังเป็นยังเป็นยัง
ว่าคันคนครึ่งแล้วเอา
อ่า เฮ้ยเอารถเจ้าเอารถเออ
เฮ้ย
เลย
อ่า
เนาะ แม่น คือกำลังเพิ่นกัน
มื้อแลงไว้นอนคืนไหนเด้อ
เอาอีกแล้วเนาะ
ที่เก่าก็กินอยู่บ่
สาวแตวเฮาไปนอนคือ
ว่าคนละครึ่งก็พอ
อืมคนละครึ่ง
เลย
แค่น้อยกินหลายก็ยัน
ได้เนาะผู้เดียวฮะ
ได้ได้อยู่แต่ยันมันสิแพ้สุขภาพ
แม่น
บัดเขาเผาไป
อืม กินกินเพราะเป็นเป็นยา
กินพอ
เลย
แค่ว่าเจ้าบ่กินกับป้าไว้แต่พ่อก็ได้
เลย
อ่าบ่เป็นหยังหั้นนะ เออ
อ่าเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
มาครับขอบใจขอบใจ
โอเคเนาะ
อ่า โอเคพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็คือ
ไปเบิ่งอยู่ทางอ่ะพอถูก
สิยาวพอสมควรเลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่น เฮาก็ได้ <coughs> น้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย และมาทาง ซื้อเอ็มร้อยมาให้ทางพ่อสร้างมันและสาวแตว เนาะเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกทางเฮือนสาวแตว ก็แต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้พัก อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวชนะเองขอมกขอบใจเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนั่นแหละ ที่เข้ามารับมาชมทางช่องบ่าวเสียงนาพี่น้องเอ้ย ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงมีสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยพี่น้องเอ้ยปรารถนาก็ขอให้เฮงๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเสียงนาเองก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยสบายดี